สวัสดีครับ เอา กูไม่ได้เปิดไมโครโฟนกูวะ
Line in.
อ่าก็ขอกราบสวัสดีแฟนฟุตบอลชาวอังกฤษนะครับ โดยเฉพาะประเทศ อังกฤษหรือว่าอังกฤษเรานะครับ หรือปากีสของเรานะครับ เรื่องนี้ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ ขอเป็นตัวแทนของทางประเทศไทยก็คือตัวแทนชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนานะครับ การที่เราจะทำให้ประเทศไทยของเรามีอยู่มีกินได้ก็คืออาชีพชาวไร่ชาวนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนาปีนาปังหรือว่านานาลุ่มนาดอนนะครับ การที่เราจะถึงวันที่เราจะทำพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะครับ สำหรับผมก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ใครจะทำตามก็ทำได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเดียวที่เรียนจบจากนนทบุรีบางพูดแต่ไม่ค่อยพูดนะครับ เป็นเรื่องของนโยบายของคณะรัฐบาลไทยก็คือ government government ก็คือนโยบายนะครับ นโยบายของที่ว่า ทางคณะรัฐบาลไทยของเราออกมาแต่ก่อนเป็นนโยบายที่ อาจจะผิดพลาดนะครับ แล้วก็เพี้ยนไปนิดนึงนะครับ คำว่า จี ทู จี แล้วก็ จี วัน จี นะครับ จี ทู จี ก็คือเป็นนโยบายของคณะรัฐบาลไทยที่ผ่านมานะครับ สำหรับผมเรียนจบมาเรียบร้อยแล้วครับ จี วัน จี นะครับ ตัว G O N E แล้วก็ตัว G นะครับ ก็คือ government ต่อหนึ่ง government ก็คือ นโยบายของผมที่เสนอคณะรัฐบาลไทยไปในช่วงนั้นก็คือ เอาข้าวข้าวของเรานะครับ ข้าวไทยเรานี่นะครับ ที่ดังแล้วก็กึกก้องไปทั่วโลกนะครับ เอาไปให้ประเทศอังกฤษนะครับ แต่เมืองหลักที่เราจะเอาข้าวลงไปก็คือข้าวที่มีความอุดมสมบูรณ์ปลอดสารพิษนะครับ ส่งไปที่เมืองลิเวอร์พูลที่เดียวนะครับ เศรษฐกิจของไทยเราทุกวันนี้เราจะไปยืนอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลที่เดียวนะครับ เพื่อที่จะทำให้ประชาชนคนไทยของเรามีอยู่มีกินและก็มี ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมผมอดิศักดิ์ ธานีเนียมนะครับ ผมจึงขอ กราบขอบพระคุณทางด้าน โดยเฉพาะ ประธานาธิบดีของทางด้านอังกฤษนะครับ ก็คือมีการปกครองแบบนางอลิซาเบธก็คือพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถหรือว่า พระนางเจ้าสิริกิติ์เหมือนของเรานะครับ แล้วทีนี้ผมก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งกับทางด้านป๋าเคนนี่ดักกริสนะครับ แล้วก็ แฟนคลับลิเวอร์พูลแล้วก็ชาวเมืองลิเวอร์พูลนะครับ ที่ ให้โอกาสประเทศไทยนะครับ ที่จะส่งข้าวไป ยังประเทศอังกฤษเมืองลิเวอร์พูลที่เดียวนะครับ เพื่อที่จะ เอานโยบายตัวนี้มาให้เกษตรกรชาวไร่ชาวนาของเรา เพื่อที่จะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ จึงเรียนมาณโอกาสนี้นะครับ ขอบคุณครับ